สีแดง
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับการผลิตของเกษตรกร โดยมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกร จึงได้จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day เพื่อเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกร ก่อนเข้าสู่การเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ เพื่อวางแผนการผลิตเข้าถึงปัจจัยการผลิต บริหารจัดการความเสี่ยง และสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร ซึ่งหากสามารถทำให้เกษตรกรนำองค์ความรู้ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ไปประยุกต์ใช้ จะทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญคือ หากมีการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และองค์ความรู้ต่างๆ จะทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ และศูนย์เรียนรู้ก็จะเป็นที่พึ่งพาช่วยเหลือดูแลเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง ในการจัดงานครั้งนี้มีเกษตรกรที่สนใจเข้ารับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจำนวน สามสิบ ราย และเกษตรกรสามารถเรียนรู้ตามฐานต่างๆ ดังนี้ ฐานเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการจัดการน้ำอย่างมีระบบ ระบบน้ำในการเกษตรแบ่งได้เป็นสองแบบคือ ระบบน้ำแบบหยด และระบบน้ำพุ่ง การออกแบบระบบน้ำสำหรับการเกษตรเป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะระบบน้ำที่ดีนอกจากจะช่วยเพิ่มผลผลิตให้เราได้แล้ว ยังช่วยประหยัดทั้งค่าน้ำและค่าวัสดุประปาที่เราใช้อีกด้วย ระบบน้ำในการเกษตรคือการเดินน้ำสู่พื้นดินผ่านระบบสายยางท่อและหัวฉีดน้ำต่างๆ เหมาะสำหรับการเกษตรในพื้นที่ที่มีน้ำฝนไม่ต่อเนื่อง หรือมีช่วงน้ำแล้ง จนทำให้ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ฐานเรียนรู้ที่สองเรื่องการเลี้ยงปศุสัตว์ หลักในการป้องกันการเกิดโรคในสัตว์มีวิธีการปฏิบัติหลายประการที่สามารถป้องกันไม่ให้สัตว์ป่วยเป็นโรคได้ เกษตรกรเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการป้องกันการเกิดโรคในสัตว์ ถ้าหากเรามีการจัดการกับสัตว์ที่ดี ดูแลทางด้านน้ำอาหาร วัสดุอุปกรณ์รวมทั้งจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับสัตว์แล้วสัตว์ก็จะไม่เกิดโรค การป้องกันการเกิดโรคในสัตว์ทำได้ดังนี้ หนึ่ง ป้องกันไม่ให้มีการสัมผัสระหว่างสัตว์ป่วยกับสัตว์สุขภาพดี สอง การสร้างภูมิคุ้มกันโรคหรือสร้างความต้านทานโรคให้กับสัตว์โดยการทำวัคซีนให้กับสัตว์ตามชนิดและวันที่กำหนดโดยเคร่งครัด ฐานเรียนรู้ที่สามเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน การใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมจำเป็นต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินอย่างต่อเนื่องถูกวิธี และเหมาะสมตามลักษณะและสมบัติของดิน ในดินที่มีข้อจำกัดเช่นดินเค็ม ดินเปรี้ยวจัดและดินดาน จำเป็นต้องมีการจัดการเฉพาะเพื่อแก้ไขข้อจำกัดในดินนั้นก่อน แต่สำหรับดินทั่วๆไปการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อให้เหมาะสมสำหรับพืชที่ต้องการปลูกและสภาพพื้นที่ปลูก ควรเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบสมบัติของดินและการวิเคราะห์ดิน ทั้งนี้ผลการตรวจสอบและการวิเคราะห์ดินดังกล่าวจะนำไปสู่วิธีการหรือแนวทางการปรับปรุงบำรุงดินที่เหมาะสมต่อไป ฐานเรียนรู้ที่สี่เรื่องการผลิตและการใช้สารชีวภาพชีวภัณฑ์สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชได้ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาการควบคุมศัตรูพืชทางการเกษตรโดยชีววิธี โดยการคัดเลือกจุลินทรีย์ต่างๆที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคและแมลงศัตรูพืช เช่น เชื้อไตรโคเดอร์มา และเชื้อบิวเวอเรีย เป็นต้น การใช้ชีวภัณฑ์ในการควบคุมศัตรูพืชทดแทนการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช มีความปลอดภัยต่อมนุษย์สัตว์และมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมน้อยที่สุด ฐานเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องการผลิตน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้คือผลผลิตที่ได้จากกระบวนการเผาถ่าน มีลักษณะเหลวสีน้ำตาลแดง หรือสีเหลืองอมน้ำตาล ได้จากการควบแน่นของควันไฟที่เกิดจากการเผาถ่านในช่วงอุณหภูมิเผา สามร้อยถึงสี่ร้อย องศาเซลเซียส อุณหภูมิดังกล่าวทำให้สารประกอบต่างๆในไม้ฟืนสลายตัวด้วยความร้อน
เอาไปพ่น
เกิดเป็นสารประกอบขึ้นใหม่ซึ่งมีประโยชน์มากมายในด้านการเกษตร เช่น ช่วยป้องกันศัตรูพืชต่างๆ ไล่แมลงทุกชนิด
ไปยังหมด
ฟื้นฟูและปรับสภาพดินให้ร่วนซุยเหมาะแก่การปลูกพืช
ถ้าท่านอยากใจท่านเอาของผมอยากจะใจกับฮื้อนะ
เร่งการเจริญเติบโตของรากพืช กระตุ้นความต้านทานโรคในพืช
แต่จะเอา กับผมฮื้อเนาะถ้าท่านอยากจะได้น่ะ
เป็นต้น
บ้านเขาน่ะ เอาไม้มาเผา เผาคนเดียวเลยเพราะของนี่มันเป็นของหลวง เอาแล้วว่าตอนนี้ได้ ถ้าเป็นผมนะ เออหลังจากที่ผมเผาได้เนาะผมจะเอา ยาถ้าเขาจะไปฆ่าฆ่ายานะ ผมเอายา ตามบอกลงมัน ลิตรหนึ่งแล้วก็เอาน้ำส้มเนี่ย สองขวดครบแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูสองขวดเผา ผสมกันแล้วก็ เอาไปพ่นอ่ะก๊อกก๊อกหลางอ่ะหรือว่าก๊อก